นะครับ โอเคนะครับมาฟัง ลักษณะ ไก่เก่ง ห้าลักษณะไก่เก่งนะครับนะเอ คนก็จะงงว่าเอเซียเนี่ย เป็นใครเป็นเซียนระดับเทพเลยรู้ คือ คืออย่างนี้นะฮะผมก็ผมจะพูดไปตามที่ผมรู้แหละนะครับ นะถ้าผมไม่รู้ผมก็คงเอาความรู้นั้นมาพูดไม่ได้นะครับนะ ประสบการณ์ผมในวงการก็เนาะนะฮะหลายท่านที่ตามอยู่ก็จะพอรู้จักอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับนะผมก็ไม่ได้ว่าไปเก่งอะไรมากมายแต่ในมุมมองผมแล้ว ห้าลักษณะไก่เก่งที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยก็ ก็คือว่า ไก่ตัวนั้นเนี่ยมันต้องเป็นเขาเรียกว่า มันต้องสมส่วน นะหนึ่ง หนึ่งสมส่วนนะครับ หมายความว่า ถ้าเราชั่งน้ำหนัก ถ้าเราชั่งน้ำหนักได้ประมาณสองกิโลแปด ไก่ตัวนั้นเนี่ยลอยชนมันก็ต้องสองกิโลแปดเช่นกัน นะครับนั่นคือสมส่วน นะไม่ใช่ น้ำหนักสองแปดแต่ลอยชนสูงเท่าไหร่ สามสองอย่างเงี้ย มันก็แบบเป็นไก่โยกเยกนะครับลักษณะการสมดุลของมันก็จะไม่ค่อยมีนะครับหนึ่งมันคือต้องสมส่วนนะครับนะท่านก็ลองไปสังเกตดูถ้าชั่งน้ำหนักปั๊บเนี่ยความสูงเรารู้ได้ไงว่ามันเป็นไก่ลอยสองโลแปดนะฮะสำหรับเซียนไก่สำหรับคนที่เล่นไก่อยู่แล้วเนี่ยจะรู้ครับว่านี่คือความสูง เวลาเราเอาไปเปรียบเนี่ยเราจะบอก นายสนาม นะว่าอ๋อไก่ประมาณลอยสองแปดครับอืมลอยสองแปดบางคนบอกลอยบางคนบอกน้ำหนัก นะครับมันก็จะรู้กันอยู่นั่นแหละนะครับนะ นั่นแหละครับผม คือ สมส่วนสอง นะครับ โหเฮงสีสัน นะ สำคัญเหมือนกันนะครับโหเฮงสีสันเนี่ย ไก่ที่จะมีลักษณะแบบ เหมือนไก่เก่งเหมือนไก่ในสนามที่เรามองแล้วว่าโอ้โหนี่ตัวนี้มันต้องเก่งแน่ๆอะไรเงี้ยนะเวลาไปเปรียบเราอาจจะไม่ค่อยอยากจะนะ ไม่ค่อยอยากจะไปเอาไปตีด้วยอย่างเงี้ยตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มันเต็มสกุลเกินไปเดี๋ยวมันเก่งนะครับผม นะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าโหเฮงสีสันหรือสกุลของไก่นะครับผมเหลืองหางขาวห้าพระองค์ นะฮะเขียวหางเลา นะครับผมประดู่หางดำ อะไรพวกนี้นะครับ นะ พวกนี้คือเต็มสกุลนะครับเต็มสกุลเนี่ยมันก็จะ มันก็จะดูแบบเต็มเหล่าเต็มสกุลมันก็จะเป็นไก่ที่หมานนะครับนะไก่ที่หมานกับไข่สวยอ่ะเราเลี้ยงเราก็ชอบรักมันอ่ะนึกออกไหมครับเราเลี้ยงไปด้วยยิ้มไปด้วยเพลินนะฮะนั่นคือโหเฮงไก่นะครับโหเฮงไก่นะประมาณนั้นนะครับผม นะอันที่สองนะครับโหเฮงไก่นะก็ แล้วแต่นะบางคนชอบสีเทาบางคนชอบเขียวเหลืองแล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับผมลักษณะที่พูดนี่ก็คือเป็นไก่ปลาก๋อยถ้าเป็นไก่พม่าก็หางกระดกอกตั้งแบบ มันจะดูสง่าของมันนะครับพอดูไปมันดูสง่านะไม่ใช่ดูหลบๆซ่อนๆดูแบบ นะคนจับหน่อยเป็นหลบๆซ่อนๆอะไรเงี้ยนะแต่ตัวเก่งก็เยอะนะตัวหลบๆซ่อนๆเนี่ยนะครับแต่ตัวที่ผมว่าเนี่ยก็ คือมันดูแล้วมันดูน่าเกรงขามอ่ะนะครับ นะ มันก็จะเป็นเข้าเข้าข่ายในลักษณะไก่เก่งนะครับเท่าที่เห็นมานะสวยนี่คือมันต้องต้องเก่งอ่ะ ไม่เสมอไปหรอกเสียขี้เล เก่งเยอะแยะ ก็ ก็ถ้าไม่รู้นะผมอะเวลาผมไปไปซื้อไก่ที่แบบซุ้มฟาร์มไหนก็แล้วแต่เวลาผมเห็นเนี่ย สิบตัวขังอยู่เนี่ยสองตัวเนี้ย ชอบสองตัวนี้ เอามาเตะแหมมันไม่เกินมันไม่เกินตาเราหรอกนึกออกไหมครับ พอเตะดูอ่าใช่ด้วยมันก็เนี่ยมันจะต้องตีอย่างนี้มันจะต้องแข็งแรงพอเราเห็นแล้วมันสมส่วนนะอย่างที่บอกข้อแรกอะสมส่วนแล้วมันดู ดูสวยอะ คือไก่สวยมันก็ดีด้วยนะกับไก่แบบไม่ balance ก็มีนะ สูงสูงหางไม่มีแต่สูง น้ำหนักสองโลแปดสูงสามโลสองลอยชนพอไปเตะยังไง พอไปเตะมันก็เตะปุ๊บมันก็มันก็โยกเยกนะฮะหางไม่มีหางนี่มันสำคัญเวลาเตะมันก็ต้องใช้หางนะ หางไม่มีเวลาเตะมันก็ต้องพือหาง พือหางบินบินตบลมขึ้นนะครับบินตบลมขึ้นแล้วก็พือหางรับท้ายนะครับเพื่อที่จะชูขายกขาขึ้นตบ นะครับขึ้น ตีนะฮะ สำคัญเหมือนกันนะครับมันก็จะต้องเต็มนั่นแหละนะครับเต็มเต็มครบส่วนนั่นแหละเหมือนเครื่องบินมัน มันมีแต่ปีกซ้ายกับปีกขวาแล้วหางมันไม่มีอ่ะเนี่ยนึกออกไหมครับ มันก็ไปลำบากนะฮะ นะ นั่นคือไก่สมส่วนข้อสองแล้วนะแม่พูดซะยาว นะครับผมโหเฮงนะครับสองโหเฮงนะ อ่าโหเฮงไก่นะครับลักษณะโหเฮงสีไก่นะครับนะข้อสองข้อสาม อ่า กระดูกโครงสร้างดี กระดูกโครงสร้างดียังไงเสีย กระดูกมันดูไม่เห็นนะเสียนะ กระดูกกระดูกโครงสร้างดีผิวดีอ่ะรวมไปเลย แล้วแล้วดูยังไงเสียอ่าเนี่ยแดงแดงอ่ะเออนะแดงแดง แดงแดงแล้วกระดูกดีจับจับเราจะรู้ว่าไก่กระดูกดี จับปุ๊บมันจะเป็นเหมือนเอ็น ไม่ใช่จับปุ๊บเป็นเหมือนเนื้อไก่ทั่วไป จับปุ๊บมันจะเป็นเหมือนเอ็นทั้งตัวยังไม่ได้เลี้ยงอะไรนะไก่หนุ่มๆแข็งมันแข็งเลยอ่ะมันจึกจึงกึงมันกึงใส่เราเลยอืม กล้ามเนื้อแน่น นะนั่นแหละครับลักษณะไก่เก่งในข้อสามนะครับผมนะ กระดูกโครงสร้างผิวพรรณ แล้วกระดูกอ่ะดูไม่เห็น คือไก่ผิวดีเนื้อหนังดีเนี่ย กระดูกมันเนี่ยเราจับดูเราจะรู้ว่าเนี่ยคือไก่กระดูกดีจับคอปั๊บจับคอไก่ดูปั๊บเนี่ยเราโอ้คอไม่ห่าง คอนี่จับอาจจะไม่โดนกระดูกด้วยซ้ำไปโดนเอ็นก่อนโดนเนื้อก่อนโดนความแข็งแรงของมันก่อน ผมว่าทุกคนจับดูดูออกดูเป็นนะที่ผมพูดเนี่ย นะที่ผมอธิบายเน้นๆเนี่ยผมก็ว่าแค่ว่าอาจจะมี เอฟ ซี ที่ใหม่นะครับอาจจะมี เอฟ ซี ที่ใหม่ก็ก็เลยอธิบายเน้นๆหน่อยนะครับ นะ ตะเกียบท้ายถี่ นะครับกระตะเกียบท้ายไก่อ่ะกระดูกสองอันมันจะมาประจุดกันนะครับ ทีๆติดกันไล่ยิ่งดี นะครับ นะ นะครับก็ เมื่อกี้ ข้อสามมึงรับสายมือน้ำก่อนว่า ว่า ใช่ล่ะ เนี่ยคือสิได้ไป โอ้พฤหัส บอกไงล่ะ เขียวเขียว ได้คู่บ่ล่ะ เออเออเออ นะครับ สามแล้วนะนะครับสามแล้วนะโครงสร้างดีประมาณนั้น นะ อ่า ลักษณะไก่เก่งนะครับสี่ เดือย เดือยใหญ่ตอไก่อะใหญ่ ใหญ่และก็ ดูมีหมอนเดือยก็น่าจะดีด้วยนะครับ ไม่ใช่ตอเล็กๆเดี๋ยวแกะออกเดี๋ยวมันก็ใหญ่ไม่ใหญ่หรอกแกะไปเถอะนะครับ ไม่ใหญ่ครับ ผมลองแกะแล้ว นะฮะมันก็ออกมาก็ใหญ่กว่าเดิมไม่มากหรอกเดี๋ยวหัก นะ ผมจะบอกลักษณะตอไก่นะ มันจะเป็นแบบเดือยที่แบบ สวยอะเดือยสวยอะโคนเดือยใหญ่อะนะถ้าหักมันก็ไม่ได้หัก โคนอะหักมันก็จะแค่ถอดปอกอะถ้าสมมติว่ามันหักนะ นะครับแต่ถ้าไก่เดือยเล็กเนี่ย เราจะไว้ยาวไม่ได้ เราจะไว้แค่ประมาณนี้ ถ้าเดือยเล็กเนี่ยนิ้วก้อยเราเนี่ยเราก็ใช้ไว้แค่นี้นิ้วก้อยผมเนี่ยพันประมาณสี่รอบ เราจะไว้เท่านิ้วก้อยผมนี่เลยไม่ได้ อันนี้ต้องพันเจ็ดรอบแปดรอบ แล้วเฉพาะลำพังพัตเตอร์มันก็ กดดันมันเต็มที่แล้วเดี๋ยวมันก็หัก นะตอต้องใหญ่นะครับตอหรือเดือยไก่ต้องใหญ่ นะครับ นะแล้วก็อันที่ห้า แข้งต้องเต็มและ แข้งต้องเต็มและสวย นะครับผมแข้งสวยคือยังไงจระเข้ขอบฟันก็ได้ดาวล้อมเดือนก็ได้นะครับผมหรือว่า จะเป็นเกล็ดสามแถวก็ได้นะครับ ท้องแข้งเนี่ยท้องแข้งมันอยู่ข้างใน มันต้องเป็นเกล็ดใหญ่ๆแล้วก็เต็มลงมานะครับผม แข้งมันจะต้องใหญ่หรือเล็กไม่เสียถ้าพม่าก็เล็กได้ดีถ้าก๋อยก็เชิงใหญ่ใหญ่ก็ดีนะครับผมนะ ใหญ่ก็ดีนะครับ นะ นั่นแหละ ลักษณะไก่เก่งปัญหาของลักษณะไก่เก่งปัญหาของมันคือ มันจะเปรียบยากหน่อยนึง ถ้าผมเจอในสนามที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ผมก็ ยังไงล่ะเสียกลัวไก่เก่งเหรอไม่อยากตีกับไก่เก่งนะ ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้มองแบบ ผมไม่ได้มองแบบท้าทาย นะหรือว่ามองแบบต้องพิสูจน์อะไรนะครับ พอเราไปสนามคือเราไปเอาไปเอาไปเอาตังค์อะนะไปเอาตังค์ตีไก่เอาเตียวเงินนะครับ ไม่ได้ตีเอาเท่อะไร เออถ้าตีเอาเท่ ผมเปรียบแล้วผมใหญ่กว่าเขาเล็กกว่าเนี่ย ผมก็คงไม่ตีอ่ะ ไม่ไม่พี่พี่เล็กไป ผมไม่ตี อืม ถ้าตีเอาเท่นะ พี่ต้องใหญ่กว่านี้ตัวเอาตัวที่มันเท่ากันหน่อยพี่ ตัวนี้มันเล็กไปผมชนะก็ว่าผมใหญ่ เนี่ย คนอย่างนี้เสียตังค์ ถ้าผมนะเจอเล็กเล็กเล็กก็ตีเออ พอตอนตีเนี่ย เนี่ยนึกออกไหม คนน่ะเวลาแพ้ชนะกันมาแล้วนะคนน่ะมันไม่ได้ว่า โหนี่ ไก่ชนะสิไก่พี่มันใหญ่ เขาไม่ได้ว่าอย่างนี้หรอก เขามีแต่ว่าโอ้โหพี่เปรียบดี ไก่พี่เก่งด้วย เนี่ยอย่างเงี้ยอยากสนใจอย่างเงี้ยฮะส่วนมากเลย ใช่สิไก่พี่ใหญ่ไม่ได้ว่าอย่างนี้ นี่ครับ เห็นไหมนะครับนี่ ประสบการณ์เลยนะครับบอกเลยห้าลักษณะไก่เก่งนะครับลักษณะไก่เก่งนะพูดนี่คือรวมๆนะจะเป็นว่าพม่าหรือก๋อยก็ได้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ นะ อ่ะ หนึ่ง สมส่วน นะครับผมน้ำหนักสมความสูงสมน้ำหนัก นะครับ สองโลแปดสูงก็ต้องลอยสองโลแปด นะครับสามโลสูงก็ต้องลอยสามโลสอง นะครับ โหเฮงสีสัน นะครับผมเต็มสกุลนะครับเหลืองหางขาวดูหางดำอ่าเขียวหางเรา ก็ว่าไปนะครับผม นะสาม กระดูกโครงสร้างผิวพรรณ ดีแน่นจับเป็นเอ็นจับเป็นแข็งแรงตะเกียบท้ายแน่น อ่า ขนวนก้นที นะครับ สี่ ตอต้องใหญ่ นะครับเดือยต้องใหญ่ไม่ใช่เล็กๆจี๊ด ห้า เกล็ดแข้งท้องแข้งต้องเต็ม นะพม่าแท่งต้องเล็กก๋อยแข้งต้องต้องใหญ่ต้องเหลี่ยม ได้ยิ่งดีนะครับผม อันนี้คือลักษณะไก่เก่ง ลักษณะไก่เก่งนะไม่ใช่ว่าตัวนี้มันจะเก่งนะ ผมมีอย่างที่เสี่ยบอกเปี้ยเลยแล้ว แต่ตัวนี้ผมเตะดูแล้วไม่เท่าไหร่ผมเอาไปประกวดชนะ โอ้โห สวยที่เสี่ยพูดว่านี่ไก่ประกวดเลยใช่ไหมเข้าข่ายไก่ประกวดเลยใช่ไหมใช่ครับเต็มสกุล นะครับ คือ ทุกวันนี้ก็ยังว่าเนาะเราพูดไปโบราณนิดหนึ่ง ทุกวันนี้มันก็ นะเขาพัฒนาไก่กัน ไม่รู้จะสีไหนสีไหนมาสีไหนเชิงแล้วนะครับแต่ผมก็ยังยืนยันนะในยุค เก้าสิบ ที่ผมเป็นวัยรุ่นมาเนี่ยนะครับว่าเนี่ยไก่ มันจะต้องเป็นแบบนี้เหลืองหางขาวนี่ที่ผมชอบเลยที่ผมทำไก่เชิงในทุกวันนี้นะครับนะ แล้วก็ล่าสุดผมก็ ทำไก่ พม่าร่วมด้วยแล้วนะครับบางคนก็เข้าใจว่าเสียเลิกทำไก่เชิงแล้ว ทำพม่าแล้วเหรอผมทำ เพิ่มมานะครับทำพม่าเพิ่มมาไก่เชิงก็ยังทำอยู่ นะก็อาจจะแบบลดจำนวนลงนิดนึง